ชนิดของข้อมูลหลักๆก็จะมี int จำนวนเต็ม float เลขทศนิยม string ตัวอักษรหรือคำ boolean ค่าความจริง การคำนวณข้อมูลก็จะมีการบวก ลบ คูณ หาร หารเอาเศษ หารปัดเศษ ยกกำลัง การเปรียบเทียบจะทำให้ได้ข้อมูลแบบบูลีน คือแค่จริงหรือเท็จเท่านั้น ได้แก่ เท่ากับ ไม่เท่ากับ มากกว่า มากกว่าเท่ากับ น้อยกว่า น้อยกว่าเท่ากับ และหรือแต่ การกำหนดตัวแปร กำหนดชื่อตัวแปรไว้ทางซ้ายใส่เครื่องหมายเท่ากับ แล้วเอาค่าที่จะใส่ลงในตัวแปรไว้ทางขวาทำให้เราดูข้อมูลยาวๆจากชื่อสั้นๆได้ โดยวิธีที่จะดูค่าที่อยู่ในตัวแปร คือ ใช้คำสั่ง print มีไว้เพื่อแสดงข้อมูล และสามารถดูค่าที่เก็บไว้ในตัวแปรหรือ list ได้ด้วย ต่อมาคำสั่ง if จะใช้เช็คว่าบูลีนที่กำหนดเป็นจริงหรือเท็จ ถ้าจริงจะทำให้ส่วนนี้ทำงาน คำสั่ง else ต้องต่อจากคำสั่ง if เสมอ จะทำให้โปรแกรมในคำสั่งทำงาน ถ้าบูลีนที่กำหนดในคำสั่ง if เป็นเท็จ คำสั่ง while จะทำงานไปเรื่อยๆ เมื่อบูลีนที่กำหนดเป็นจริง คำสั่ง for ส่วนใหญ่จะใช้ for i in range จะทำให้ i เป็นค่าตั้งแต่ 0 ถึงค่าที่กำหนดลบ1โดยที่ i จะเพิ่มค่าทีละ1หลังจากจบคำสั่งที่อยู่ในคำสั่ง for โอเค ทีนี้มาเรื่อง list list คือการเก็บข้อมูลหลาย ๆ ข้อมูลในที่เดียว โดยจะใช้ลูกน้ำคั่นระหว่างแต่ละข้อมูลใน list และเราสามารถใช้ข้อมูลในแต่ละช่องได้โดยการใส่ปีกกาเหลี่ยมและตัวเลขแสดงตำแหน่ง โดยตำแหน่งแรกใน list เป็น 0 list มีคำสั่งเยอะตามนี้ append เพิ่มค่าลงที่ตำแหน่งสุดท้ายของ list insert เหมือน append แต่เลือกตำแหน่งที่จะแทรกค่าเข้าไปได้ remove ลบข้อมูลที่กำหนดตัวแรก pop ลบข้อมูลที่อยู่ที่ตำแหน่งที่กำหนด sort เรียงข้อมูลที่อยู่ใน list ทีนี้ย้อนกลับไปดูอีกทีครับ